ไหนขอไมค์ขอไมค์ ขอไมค์หน่อยขอไมค์ มานี่เองค่ะ ไม่ อ๋อไม่อ๋อไม่หลอนอ้าวเสื้อสีชมพูมาแดงกันเร็ว อ้าวขึ้นหน่อย ไม่เป็นไรเราคุยไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งมานะ ขอคุยก่อนนะคะทุกคนเตรียมไว้เอาแดนเสร็จแล้วเราจะจับรางวัลเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนขึ้นมายืนแดนด้วยกันได้นะคะอย่านั่งเฉยๆโต๊ะไหนสะดวกขึ้นมาแดนด้วย
อย่านั่งเฉยๆท่านบอกว่าเต้นได้เต้นเลย
ด้วยเอาไม้มาดีกว่าไม่มีไม้ให้นะ ไม่เป็นไรบอสเอาสองไม้ ไม้เดียว นะคะ วันนี้เราเป็นลูกศิษย์นะคะเพียงปอตัวนะคะเราใส่เสื้อของทางโรงเจนะคะให้เราเฮงๆแข็งแรงนะคะเต้นแล้วรวยซื้อแปะ เราเป็นลูกศิษย์กันนะคะ วันนี้ยังมาไม่ครบใครที่พร้อมแล้วขอออกมาด้วยเหลือเจ๊กแล้วใครอีกเจ๊บวย ชุดแดงขึ้นมาหน่อยสีชมพู
สีชมพู
ขอเชิญหน่อย เร็วๆมาเร็วเพราะว่าเดี๋ยวเต้นด้วยกันเลยเร็วขอหน่อยขอหน่อยซาซิม ชุดสีชมพู เสร็จแล้วเราจับรางวัล เหรอไม่สะดวกเหรอมาเจ๊หลีมาเจ๊สวงมา เร็วงานนี้เรามาเต้นแล้วรวย ซอการ ชุดเตรียมมาให้แล้วแต่ซอการ
อ้าวสีชมพูด่วนด่วน
โอเคนะ โอเคไหม ข้างหน้าดูแล้วเป็นยังไงผ่านไหม ผ่านไหมคะ มีแต่เชฟบะบะ มีแต่เชฟบะบะทั้งนั้นเลย30 32 34คนนี้อ้วนหน่อย นี่เท่าไหร่30เจ๊จำเป็น28นั่นใครเจนี26อ๋อที่สุดเจนีอ๋อแล้วเรามีน้องปิ่น น้องปิ่น16อันนี้22เอล22อันนี้ยังสาวอยู่นะคะเดี๋ยวน้องปิ่นมา เราจะมาเต้นแดนกันจ้า เรามาเร็วสีชมพูขอสีชมพู มาเลยค่ะสีชมพู ใส่เหมือนกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เราจะมารักคนสวมแว่นนะคะวันนี้เฮียอยู่ข้างหน้าเรา
เฮียเอาแว่นมาเฮียว่าเอาแว่นมา
เอาแว่นมาเยอะหน่อย
เฮียเอาแว่น
แล้วก็ถ่ายรูปชุดนี้เจนี่ ถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวเสียงปูร่วมด้วย ไอ้สีเดี๋ยวแป๊บเดียวขอเสียงสีนี่ครบยัง แล้วเดี๋ยวเรามาแล้วไง ไม่ต้องมีไม้ด้วย เขาบอกเรามีไม้ ไม่ ให้เจ๊จวงคนเดียว อ๋อเหรอ ถอยมาก่อน ถ่ายรูปไปนึงก่อนมา ถอยหน่อย ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
ตอนนี้นะฮะ3ชอช้างจอจาน3548เลื่อนรถให้ด่วนครับ
พร้อม ขึ้นมาด้วยนะคะกินอิ่มแล้วเขย่ากันหน่อยนะคะเขย่ากันจะได้ กลับบ้านหลับสบาย นะคะโต๊ะร่วมด้วยนะคะข้างหน้านี่ขอร่วมด้วยนะขึ้นมาเต้นเลยนะคะเต้นด้วยกันนะคะ เจ๊เสียมไหวไหมวันนี้ ขาไม่ปวดเอวไม่ปวดวันนี้สบาย สบายเต้นขึ้นเลยเดี๋ยวหาย เจ๊เสียมขึ้นเลยนะโอเครับปากแล้วนะอ้าวพร้อม ดังหน่อยพด ลองเรียน ดวงใจ มัน วิวดวงสนี ตัว ดวงตา เป็นหน้าต่างเธอตัว ที่อยู่ในใจ สายตาที่จ้องมองฉัน นั่งนอนใจไว้ หน้า ประตูใจ ฉันเองจึงได้แต่ จนแค่จะเดิน อยากจะเธอ คงเสียวเล่แค่เมื่อไม่เห็น ทำไม ใจ น้องเมื่อก่อนน้อง แว่นตายังดูยิ่งเท่ มีเสน่ห์ตั้งแต่แรกเห็น ฉันเพียงแอบจ้องตอนเธอ รักเธอตะวันไม่เว้น อยากได้
เธอเป็นเพื่อนเดินควงเล่นส่วนตัวไม่ว่าลืมตัวเป็นใจ ถ้าหากที่จะมีแฟนแล้วคนสวมแว่นได้ก่อนใครใคร
คนสวมแว่นยิ้มหน่อยแล้ว
ทำไมใจ น้องเพื่อนคนมองเสน่ห์แว่นตายดู มีเสน่ห์แต่ เป็น ฉันเพียงจองของเธอ แล้วเธอก็ปล่อยไปเป็น อยากได้ เธอเป็นเพื่อนเดินควงเล่นส่วนตัวไม่มาลืมตัวเป็น ถ้าหากที่จะมีแฟนเลือกคนสวมแว่นกันก่อนใครใคร
ยังไม่จบยังไม่จบ มา มา ร้องได้ช่วยกันร้อง
มันเกี่ยวแค่ดู ก็ทำให้รู้เธอได้โดนหัวใจ อยากบอกเธอเธอน่ารักแค่ไหน จะได้เข้ากันมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยได้บอก ให้เราเป็นคน ใช่ไหม มันเธอ อยากบอกเล่นมันไม่มี หา ใจเสียงต่อสายแต่ว่าให้บอก แต่เมื่อนี้ได้ยินเสียงใจบอกว่า
บอกเลย
ท่านกำลังเข้าสู่วัยการรับ หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็ว่าเอากลับไปใจเก็บรักษา ลงตกลงเธอแล้วมันไม่มีแน่ แ
สุดยอดสุดยอด
ใจได้ยินเสียงรอสายแต่ ว่าให้รอ แต่เธอดีใจได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแค่เธอโทร ใจได้ยินเสียงรอสายแต่ ว่าให้รอ แต่เธอดีจะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แล เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแค่เธอโทร
สุดยอด ไม่ต้องเอายาดมยาหอมนะครับไม่ต้อง ยังแข็งแรงทุกคนตบมือดังๆยาดมยาหอมไม่ต้องครับแม่สุดยอดจริงๆ